ถึงแม้เป็นคนไม่ดี แต่ว่าก็มีหัวใจ เมื่อรักใคร ก็ทุ่มลงไปสุดตัว ใครทำให้เธอเสียใจ ก็คงต้องได้เจอกัน
ก็ต้องมาเพื่อนในการแบบสนุกแล้วนะ อธิบายไม่เก่งนะ <laughs> ได้ฝึกงานตอนม.6 แล้วมั้งนะคะเพื่อน อยู่ที่เรื่องนี้กูเป็นหัวหน้ารองด้วย เหนื่อยเหมือนกัน ประมาณ5 ปี 10 ปีนี่แหละ แต่แค่ว่าอยากให้มีใจดีๆเพื่อนเนาะ ของรุ่น เด็กเข้ม ให้โชว์เลยผลงาน เกือบไหม้นะเพื่อน
แต่ไม่ไหม้เนาะ
เหมือนจำได้ว่าครูนั่นนี่เขาบอกว่าเหมือนเด็กสอนผู้ใหญ่ จำได้ โดนบอเพประจำค่ะ รุ่นนี้โดนหนัก บอกไว้ก่อน ขนาดหัวหน้าห้องก็ โดนเยอะเลย อยากให้คนที่อยู่หอลองทำตามด้วยนะคะ แบบเด็กที่อยู่หออะไรเงี้ย ไม่ใช่เนาะ
ทำให้กินเล่นเนาะ
ใช่ แบบไม่มีงบ อะไรมาเนี้ย เพื่อนพี่แนะนำเลยเขา
ถึงแม้เป็นคน
ไม่มีพ่อแม่อยู่
ไม่ ดีแต่ว่าก็มีหัวใจ
อยู่คนเดียว บ้านเอง
เมื่อรักใคร
แล้วมีความที่นอนสูงมากนะ
ก็ทุ่มลงไปสุดตัว ใครทำให้เธอเสียใจ
บอกทุกคนทำ
แค่พอประมาณก่อนอ่อนเดี๋ยวมันเยอะไป
ใช่ไหมเนาะ เรื่องขยะนะคะ ลอง ชิมนิดนึงนะ ก่อนให้ลูกค้าชิมต้อง คนผู้ทำต้องคนผู้ต้องลองชิมก่อนเนาะ นิดนึง
ไงรสชาติ
ยังออกนิดนึง
ไหนน้ำไปลองชิมหน่อย
มัน
เวลาจะ
เบรกก่อน เลยมาหยอดอีกรอบนึงนะคะเพื่อนทดสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ ก่อน ขึ้นม.6 จะฝึกงาน และอย่าลืม ทำ สติ๊กเกอร์ลงแจกด้วยนะคะ ช่องคาราสีได้ .com ค่ะ มีทั้งภาษาทางอังกฤษเลยนะ ช่องเก่าช่องใหม่ มันใช้ได้แล้ว ถูกไหม
ให้น้องเมย์
เดี๋ยวพวก นอกรอไปก่อน เดี๋ยวนี้เห็นใบกัญชาทำขนมได้ละ แต่ไม่รู้ ได้ตอนไหน
ไปชิมอันนี้หยิบมา
อันนึง มันมีเขาอยากลองที่นู่นว่าอยากให้ลองขายหน้าร้าน อันละ5 บาทเอ้ยไม่ใช่ถุงละ5 บาท
อย่างพวกเลยโอ้ย
มันมีสองสูตร มีสูตรแบบให้ต้มก่อนหรือ ชุบแป้งอ่ะ คนไม่ได้ถ่ายครัวให้นะคะเพื่อนพอดี ทำเสียงมันนอนนี่ .com ตอนนี้จะทดสอบ พวกรุ่นพี่แล้วก็จันทารามจะให้ลองฝึกทำคลิปยูทูบบ้างนะคะเพื่อน มันนอนนี่ว่า มันช่วยเบาความเครียดที่ทำงานได้มันเบาอารมณ์ได้ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนาะ แค่ใช้ปานกลางเวลาทำ ขนมของกินเล่นนะคะเพื่อน หรือ ตรงห้องแล้วกับว่า หัวร้อน ลองทอดเนาะค่อยๆทอดนะคะ ให้มันพอง ให้พองใหญ่ตุ้มๆ เดี๋ยว ไม่ให้ละ อันนี้มันจำไม่ได้ยี่ห้อนะนะคะเพื่อนอันนี้มันกรอบเร็ว หาสูตรแบบที่ถ่ายเร็วเร็วนะเนี่ย ขอโทษค่ะ พูดไม่สุภาพขอโทษนะคะรีบๆ โอ้ขอละ เดี๋ยวไม่ ถ้าเราใส่เยอะมันจะไม่พอง นะคะเพื่อน พี่เราคิดว่าถ้าทำงานทุกก็เป็นอาชีพได้เหมือนแบบนึงเนาะ นี่สนใจทำ ตั้งแต่ตอนนี้แล้ว ก็ทำไม่ครัว ทำไม่ครัวก็ เลยสูตรไปเลยไม่ต้อง
น่ากิน
หนูทำให้ลองพวกกินน่าลองชิมนี่ดู
แค่ไหน
ให้พวกมิวลองชิมนี่มักกะโรนีเขย่า กรอบๆเราจะลองแบ่งที่บ้านด้วย
เอาละ
ได้ทีละ
เออนี่อย่างนี้ไม่มีปัญหา แต่มันก็ดีเขย่าเขย่า
น้องเมย์เขาอยากกิน
อืม อันนี้จะต้องเช็ดตัวอะไรก่อนนะ
เดี๋ยว
เออทำขยะให้เสร็จก่อน
เราถ่ายงานให้เสร็จก่อนเดี๋ยวแบตหมด
อืมใช่ใช่
เดี๋ยวรีบส่งงานให้นอนนี่หัวหน้านอนนี่สั่งไว้เนี่ย เดี๋ยวโดน
อืม
นอนนี่ไม่เคยงอนหรอกนอนนี่เขาเป็นคนน่าเริง
อืม
ใครละถ่ายคลิปนะตลกมาก
อืม
ขนาดน้องเมย์ยังชอบเลย
อืม
เพื่อนหนูยังชอบเลยอ่ะติดยกแถวอ่ะ
อืม อืม
โอ้ย พักก่อนนะเดี๋ยว ทิ้งน้ำมันก่อนนะคะเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
แบบนี้ก่อนหรอก เอาหัวก่อน
นี่แบบสีสวยไหมเพื่อนแต่เกือบไหม้
อ๋อเปียดูอะไรวะ ไม่อะไรก่อนปัญญาประสบนะ
อืม
เด็กผู้ชายอายุ11 ขวบก็ขายขนมปังปิ้งด้วย
อืม
เป็นรถน่ะ
อืม
แล้วก็ขายได้เลยนะ
อืมนั่น
คนขายบอกทำอร่อยจังแล้วบอกคนซื้อ
อืม อืม นี่กะให้ก่อน เอาเปรี้ยวหาถุงให้หน่อยเดี๋ยวแบ่ง ให้แบ่งให้คนลองหน่อยให้ลองพี่เพชรอยากลอง ให้คนลองทุกคนเลย รถแบ่งน้องเมย์ด้วย ตาม
โทรหาน้องพี่เพชรก็ได้ไม่ต้องเดินไปให้มันหลอกร้อน
อ๋อ
นี่เปียนี่หาถุงให้แล้วนะ
อืม
เดี๋ยวร้อนนะเปีย
ให้เพื่อนคนตัวนี้ ชอบไม่สบายใจนะเพื่อนแต่ว่า อยากได้น่าจะทำคลิปยูทูบมากขึ้นเพื่อน อย่าลืมติดตามช่องฮาราเชดอทคอมด้วยนะคะเพื่อนคนแล้วก็ ตอนนี้พี่อ้อนอยากทดสอบผู้ลูกพี่เลี้ยงกับจันทรามนะคะ และเดี๋ยวพี่อ้อนจะทดลองทำนี่นะคะเพื่อจะพาสอนทำ
แค่อยากดูแลเท่านั้นทำได้ไหม